ชายสไตล์ทริปสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูสมุนไพร ดับพิษร้อนกันนะคะ ก็คือ หญ้านางแดง ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ เราอาจจะเป็น เหงื่อโรคแพ้เหงื่อตัวเอง หรือว่าผื่นคันต่างๆ ตามร่างกาย เราล้างสารพิษกันสักนิดก่อนค่ะ ด้วยหญ้านางแดง หญ้านางแดงมีสรรพคุณก็คือช่วย บำรุงธาตุบำรุงหัวใจดับพิษร้อนในร่างกาย แก้ท้องผูกล้างสารพิษ หรือล้าง สารตกค้างจากยาฆ่าแมลงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ที่เรากินอยู่ อันนี้ก็จะเป็น เถาของมันนะคะ แต่ว่า นี่ค่ะเถา1ถุงบรรจุ100 กรัมนะคะ อันนี้ จะต้มพร้อมกับใบหญ้านางแดงค่ะสรรพคุณจะช่วยเสริมล้างสารพิษที่ตกค้างในร่างกายเรา ให้ออกไปนะคะ นี่อันนี้แดงต้มขนาดนี้เลยนะคะ ต้มจนมีน้ำสีแดงๆอย่างนี้นะคะ อันนี้เราจะสามารถต้มได้หลายครั้ง ในนี้มันจะออกแดงๆนิดๆแต่สมมติถ้าเราต้มแค่นี้แล้วก็เราก็พักกินก่อนได้แล้วก็เราต้มได้หลายครั้ง สัก 2-3 น้ำอะค่ะ อันนี้ทิ้งไว้ให้เย็นเลยนะคะ แล้วก็เอามาดื่มแทนน้ำปกติของเราทั่วไปอะค่ะ